วิดีโอนี้นะครับเราจะมาหาเงินออนไลน์นะครับ วิธีการหาเงินออนไลน์จากแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ โดยที่ว่าในคลิปนี้นะครับเราจะทำการอัปเดตการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งนะที่เราจะถอนที่ 200 บาทในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นแอปอะไรแล้วก็มีวิธีการสร้างรายได้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ หาเงินออนไลน์โดยที่เราใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้รับเราจะทำการถอนเงินนะครับ จากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า tap coin นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10 ล้านดาวน์โหลดนะครับ เยอะมากทุกคนนะ อายุ 18 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน tap coin ได้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มด้วยการหาเงินกันก่อนเลย แล้วก็จะทำการถอนเงินนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกก็มาที่เมนูฉัน แล้วก็จะมี pop-up เด้งให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับ การเข้าสู่ระบบก็คือการล็อกอินหรือการสมัครสมาชิกนะครับ จะมีการสมัครสมาชิกด้วยบัญชีของ Line ของบัญชีของ Gmail แล้วก็ Facebook นะครับ เราก็ใช้บัญชีของเราได้เลยนะครับ ในการสมัครสมาชิก แต่ว่าต้องเป็นบัญชีที่สามารถเข้าใช้งานได้จริงทุกคน เพราะว่าถ้าว่ามันมีปัญหาเราก็จะสามารถกู้ข้อมูลของเราได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ เริ่มแรกเลยนะครับก็คือการหาเงินของแอปนี้เราต้องสะสม coin นะครับ นี่คือ coin นะครับที่ผมมีอยู่นะอยู่ที่ 297,240 coin ด้วยกันนะครับ เราก็จะหา coin จากเมนูที่มีคำว่ากิจกรรมนะมีชื่อว่ากิจกรรมนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับการหา coin นะครับ เราก็เช็คอินตรงนี้นับจะได้ 20 coin นะครับเช็คอินวันละ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็นะครับจะเป็นการทำภารกิจนะครับ เป็นภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจรายวันก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ 5 เกมด้วยกันจะได้ 5 ครั้งน่าจะได้อยู่ที่ 100 คะแนนด้วยกันหรือ 100 coin นะครับกดคำว่าไป แล้วก็เลือกเกมที่เราจะเล่นได้เลยนะครับ ผมจะเล่นเกม Plant vs Zombie นะครับ ซึ่งระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะหาเงินได้จากตรงนี้ทุกคนนะ เป็นตัวจับเวลาในการที่เราเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับ กด Play Now เลยนะครับ มันก็จะโหลดนี่ทุกคนนะ Claim Now เลยนะครับ แต่ว่าเขาให้เราทำการดูวิดีโอใช่ไหมนี่ทุกคนนะ กดเลยนะ อัปเกรด tower ของผมนะ ผมอัปเกรด tower นี่ทุกคนนะ ปาร์ตปาร์ตแล้วก็จากนั้นก็เริ่มเลยนะ เริ่ม battle นี่คือ plant ที่ผมยังไม่ได้รับเหรอ กดรับไปนะครับแล้วก็อันนี้คือต้องซื้อทุกคนนะ อันนี้ก็นะครับเดี๋ยวเรานะมาทำการลุยในส่วนของ Battle กันเลยนะครับ ทั้งหมดมี 5 Battle ด้วยกันนะครับ นี่ Chapter 1 นะ ผมจะปาในส่วนของ แตงโมนะครับนี่ทุกคนนะพลังของแตงโมเรียบร้อยทุกคนนะเหลืออีกไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะ ตายไปแล้วนี่ทุกคนนะวิคตอเรียนะสามารถที่จะชนะได้ในส่วนของครั้งนี้นะกด claim now นี่ทุกคนนะแล้วก็จากนั้นก็นะครับเราก็ทำการนะครับเล่นต่อไปได้เลยนะ อันนี้คือเราเองนะสามารถที่จะอัปเกรดตัวเราเองได้นี่นะครับ ใช้ในส่วนของชิ้นไก่นะครับ ของผมมีอยู่ที่ 600 กว่านะครับเราก็เล่นเกมแบบนี้ทุกคนนะ ผมจะอัปเกรดให้หมดเลยนะครับ น่าจะตันแล้วไหม เพราะว่าตรงนี้มันไม่ขยับเลยนะ ตัวนี้ตัวจับเวลามันก็ยังจับเวลาอยู่เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็อันนี้คือเป็นการซื้อหรือเปล่าซับ ซัมนาวผมเอาอันนี้แล้วกันนะ แต่ว่ามันไม่ขยับนะในส่วนของเหรียญนะ ไม่แน่ใจว่ายังไงหรือว่าเหรียญของผมหมดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรานับอัปเกรดตรงนี้แล้วก็ เราก็จะทำการสู้นะ Battle กันเลยนะครับ ตรงนี้ทุกคนนะมีในส่วนของตรงนี้แค่อันเดียวแต่ว่าผมจะปาในส่วนของ แตงโมนะครับนี่ทุกคนเรียบร้อยนะครับ หมดไหมหมดไหมไม่หมดนะเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ได้ไหมรอดไหมรอดทุกคนโอ้โหเสียดายเมื่อกี้นะครับผมนะ นี่ทุกคนนะก็รับไปเลยนะวิคตอเรียเนาะ360 แต้มแล้วก็ 139 ชิ้นไก่ด้วยกันตรงนี้นะครับ claim now นะครับนี่ทุกคนเรียบร้อยเป็นเลเวล4นะครับแล้วก็กดเลือกเลยอ่านได้เป็นในส่วนของเหรียญมานะครับแล้วก็ spin ได้นี่ทุกคนนั้นได้อะไรเอ่ย ได้เป็นในส่วนของ อะไรเอ่ยตรงนี้ confirm แล้วกันเนาะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดได้ไหมได้แหละ อันนี้ก็ ซื้อต่อนะครับแล้วก็ อันนี้คือ มันกดไม่ได้ผมจะกดตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเรานำมา battle กันเลยดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวนะกดปั๊บแล้วก็กด battle ต่อไปนะครับ ครั้งนี้ทุกคนนะเราก็จะทำการปล่อยอีกแล้วแหละนะแต่ว่าตัวนี้คือมันวิ่งเร็วมาก เร็วจริงๆทุกคนหมดไหม ไม่หมดนะครับนี่นะครับได้ไหม เรียบร้อยทุกคนโอ้ยังมีต่อนะครับยังมีหัวหน้าของมันต่อ นี่นะครับผมตายไปหัวหน้ายังไม่ตายนะครับ หัวหน้ายังมีชีวิตอยู่เรียบร้อยทุกคนนะชนะเลิกไปแล้วทุกคนนะตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือเกมของเรานะเราก็ตอนนี้รู้สึกว่านะครับรู้สึกว่าผมนั้น จะได้รับในส่วนของเหรียญแล้วล่ะเพราะว่าเราน่าจะเล่นจนครบ5รอบแล้วทุกคนนะไปที่กิจกรรมนะครับนี่ทุกคนนะพอครบ5รอบเราก็กดรับไปเลยนะครับรับเหรียญไป100เหรียญนะครับแล้วก็กดกากบาทปิดไป ส่วนตรงนี้ 200 เหรียญก็คือเราจะรับได้ก็ต่อเมื่อเราดูวิดีโอนะครับ ดูไป 4 วิดีโอด้วยกันนะครับ เราก็จะได้ไปทั้งหมดเลยนะ ส่วนภารกิจยอดนิยมอันนี้ผมไม่ได้ทำนะ ภารกิจนี้คืออยู่ที่หน้าแรกแล้วก็มันมีตัวคำว่า HOT HOT นะครับ คือภารกิจเหล่านี้แหละนะครับ เราต้องไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 2 แอปด้วยกันนะครับผมนะถ้าเราไปดาวน์โหลดแล้ว 2 แอปนะครับ เราก็จะได้เหรียญเหล่านี้นั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาคือภารกิจอื่นๆ ต่อมาคือเป็นการทำแบบสอบถาม แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องทำนะ มาทำวงล้อนำโชคดีกว่า ทุกคนน่าจะเป็นการหมุน spin นะครับ ทั้งหมด 15 ครั้ง แต่ว่าเราไม่ต้องไปหวัง ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะได้ iPhone เพราะว่ามีคนที่ไปหมุนแล้วไปโดนที่ iPhone เขาให้เรา จ่ายตังค์นะ คือโอนเงินไป ฉะนั้นก็ผมกลัวเป็นมิจฉาชีพนะ อย่าไปโอนนะ ให้เรามาลุ้นแล้วก็คาดหวังเพียงแค่ว่าได้เหรียญก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าเราจะนำเหรียญเหล่านี้มาถอนเงินนั่นเองนะครับ สามารถหมุนได้ทั้งหมด 15 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราหมุนไป 5 ครั้งนะเราก็จะได้เปิดหีบสมบัติด้วยกันตรงนี้นะ ถ้าหมุนไป 12 ครั้งจะได้เปิดหีบสมบัติสีฟ้า 20 ครั้งก็สีม่วงนะครับ แล้วก็28 ครั้งก็เป็นสีส้ม อันนี้คือแจ็คพอตเลยนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับของการที่เราจะหมุนนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้คือแบนเนอร์นะแบนเนอร์ก็เหมือนกันนะยินดีด้วยคนชนะรางวัลใหญ่ที่จริงไม่ใช่ทุกคนมันคือแบนเนอร์นะเป็นภาพโฆษณาเนาะเราก็แค่กากบาทปิดไปนะครับไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายตรงนั้นทุกคนนะ อันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้น ad แบบนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าเป็นรายได้ของทางแอปพลิเคชันนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้ดู ad นะแอปพลิเคชันก็จะไม่มีรายได้มาจ่ายตังค์ให้กับเรานะครับผม รอประมาณ 10 วินาทีนะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับผมนะ <coughs> พอครบ 10 วินาทีนะก็จะมีปุ่มกากบาทให้เรากดนะครับกดกากบาทปิดไปเลยนะครับทีนี้ก็รับไป 10 เหรียญนะครับผมนะประมาณนี้เลยทุกคนนะแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับก็สามารถที่ไปแนะนำแอปพลิเคชันได้ที่เมนูนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้คือโบนัส VIP ตรงนี้น่าจะไม่มีกิจกรรมไปแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่มีแล้วทุกคนนะมีแค่นี้เองในส่วนการแนะนำ การหาเงินของการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชัน Tapcoin นะครับผมนะใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นการถอนเงินดูเพราะว่าแอปนี้ตอนนี้รู้สึกว่าสุ่มจ่ายแล้วทุกคนนะ กดถอนเลยนะครับ200 บาทนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็เป็นบันไดนะครับ นี่นะครับ กดถัดไปเลยหามอเตอร์ไซค์ ยืนยันไปนะครับแล้วก็นำไปใช้เรียบร้อยทุกคนนะถอนมา200 บาทนี่ทุกคนนะเดือนที่แล้วนะครับก็ถอนเดือนนี้นะถอนไป600 บาทแล้วนะครับเดือน5 5 5เนาะ600 บาทเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะมียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับอันนี้ทุกคนเนี่ยยอดเงินตรงนี้มันก็ถูกตัดไปแล้วในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับผมนะปกติก็จะใช้เวลาประมาณ4 นาทีนะเงินเข้ามาเราถอนเวลา 19:26 น.เดี๋ยวเรามารอให้เงินเข้ามากันนะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็นับเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะเมื่อ 2 นาทีที่ผ่านมานะผมเราถอนไปเวลา 19:26 นาทีเงินเข้ามา 19:29 นาทีด้วยกันนะครับ200 บาททุกคนนะทำดีได้ในส่วนนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะหาเงินได้อีกเหมือนเดิมในส่วนของแอปนี้แต่ว่ามันสุ่มจ่ายอยู่เพราะว่ามีหลายๆคนนะที่ถอนเงินมาเงินยังไม่เข้ามาเลยทุกคนนะก็อันนี้ปวดหัวเหมือนกันนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงเหมือนกันก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ติดต่อไปทางเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่านะครับผมนะอาจจะข้ามไปเลยแล้วกันใน2แอปนี้ถ้าใครที่ถอนแล้วก็ไม่เข้านะก็ไปหาแอปใหม่ต่อนะเราไม่ก็ถ้าคำแนะนำของผมต่อมาก็คือนะครับเรา น่าจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการมาลองใช้งานแอปพลิเคชันนี้ทุกคนนะเพื่อที่เราจะหาเงินแบบจริงๆจังๆที่ว่า มันไม่สุ่มจ่ายแน่นอนทุกคนนะแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยก็คือเป็นการทำธุรกิจกับแอปนี้ทุกคนนะก็คือมีการทำธุรกิจหมายถึงว่าเราไปขายสินค้านะครับหรือไม่ก็เราไปเป็นนายหน้าโดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนก็คือเราไปเป็นนายหน้าเราไปโปรโมทสินค้าให้กับเขานะครับตรงนี้เนาะก็ประมาณนั้นเลยแล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคืนนี้มีการแจกอั่งเปาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ